안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน อัปเดตกันนะครับกับเรื่องราวของ K-POP คลิปนี้เราจะมาพูดถึง ITZY YUNA จาก ITZY นะครับมักเน่น้อยที่ในตอนนี้กำลังจะมีผลงานการแสดงกันแล้ว แฟนๆเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็รอคอยกันมากๆเลย มีการรายงานออกมานะครับว่า YUNA member จาก ITZY ที่เพิ่งจะ comeback ไปสดๆร้อนๆเลยกับ Girls Will Be Girls นะครับการกลับมาของ ITZY ได้สร้างความปังไว้อย่างมากมาย รอบนี้ YUNA น้องเล็กของวงนะครับ ยืนยันแล้วข่าวก็รายงานแล้วว่า YUNA กำลังเตรียมเปิดตัวผลงานการแสดงนะครับในฐานะของนักแสดงและจะร่วมแสดงกับ Park Shin hye หรือว่าน้องผักของแฟนซีรีส์เกาหลีหลายๆ คนนั่นเองนะครับ เรื่องนี้ที่จะแสดงเนี่ยมีชื่อเรื่องว่า Miss Undercover Boss นั่นเองนะครับ โดย YUNA จะรับบทเป็นน้องสาวของ Park Shin hye ซึ่งบทบาท character นั้นจะเป็นยังไงจะแบบว่าเดิร์ด fierce fierce ตามสไตล์ของ YUNA เลยไหมก็ต้องรอติดตามกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแฟนคลับของ YUNA แฟนคลับของ ITZY ต่างตื่นเต้นในงานชิ้นนี้ของ YUNA น้องเล็กของวง คอย support คอยให้กำลังใจเต็มที่แน่นอน การแสดงของ YUNA จะเป็นยังไงนั้นรอติดตามกันได้เลยนะครับ แต่ที่แน่ๆ เล่นซีรีส์เรื่องนี้เรื่องแรกก็ประกบนักแสดงดังนักแสดงแบบเบอร์ต้นๆของวงการเลยนั่นก็คือ Park Shin hye นั่นเองนะครับ ใครที่รู้จัก Park Shin hye เนี่ยก็ต้องรู้ดีกันอยู่แล้ว ว่าฝากผลงานไว้อย่างมากมายขนาดไหน และนี่คืออีกหนึ่งงานใหม่ของ YUNA ในฐานะนักแสดงนะครับ ประกบเล่นคู่เป็นน้องสาวของ Park Shin hye กันไปเลย ในใครเป็นเมน YUNA ตื่นเต้นกันไหมกับงานชิ้นนี้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วมารอดูรอเชียร์ YUNA ในฐานะนักแสดงสาวสุดฮอตกันดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครเป็นแฟนคลับ YUNA เป็นแฟนคลับ ITZY คอมเมนต์มากันได้เลยว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างกับผลงานการแสดงครั้งนี้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นของ YUNA น้องเล็กจาก ITZY เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ